อาจจะได้ยินเสียงกลองนะครับนะ เป็นคณะพ่อบูนะครับที่กำลังทำการฝึกซ้อมอยู่ เพื่อที่จะไปเล่นในงานแห่ประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ8ถึง13 ธันวาคม เดือนหน้านะครับ 6 วัน 6 คืน ผมอาจจะถ่ายรถไฟบ่อยไม่บ่อยนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งอ่ะโอเค มาแล้วนะครับ รถที่กำลังมา พูดอย่างนี้ครับ รถมาแล้วนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ รถมาแล้วนะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอ่ะแป๊บหนึ่ง รถคันเนี้ย109เนี่ย สมัยก่อนไม่รู้นะว่ามันล่าช้าไหม แต่ตอนเนี้ย รถมันล่าช้าขึ้นทุกวันทุกวัน หนักสุดเนี่ยจะเป็นประมาณสัก100 นาทีกว่า หรือตีประมาณสัก1 ชั่วโมงที่รถล่าช้ามา แต่ในวันนี้นะครับ รถล่าช้ามา 46 นาทีนะครับ จำง่าย ทำไมผมถึงรู้ล่ะ ก็เพราะว่าต้นทางเนี่ยรถมาออกตอนบ่ายโมง 55มาออกตอนบ่ายโมง 45ช้าไป10 นาทีนะครับ พอ หลังจากมาดอนเมืองรังสิตเนี่ยเราก็ได้ช้าเพิ่มจาก 40 ไป 39อ่ะ 40 ก่อนแล้วค่อยลงมา 39 นะครับ หลังจากนั้นมารถก็ล่าช้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตอนเนี้ย รถล่าช้ามา 46 นาทีนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถมันต้องล่าช้าบ่อย ไม่เข้าใจ อ่ะอย่างขบวน9ถึง51เนี่ย อ่ะขบวน9 13 107 51เนี่ย4ขบวนเนี้ยทำไมถึงล่าช้า ง่ายๆนะครับ สาเหตุที่รถมันล่าช้าเนี่ย ก็เพราะว่าช่วงนครสวรรค์ถึงปากน้ำโพเอ้ย เพราะว่ามีการก่อสร้างรถไฟรางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพนะครับนะ แสงไฟไปแล้วอ๋อ 109เนี่ยจะบอกว่า เป็นรถเที่ยวขึ้นที่ล่าช้ามาแทบทุกวัน นะครับ บางวัน10อ่ะบางวันแค่7 6 5 นาที แต่อย่างเช่นวันนี้เนี่ย รถล่าช้ามา ขอพูดอีกรอบนึงนะครับรถล่าช้ามา 46 นาทีนะครับ เกือบ 50 นาที หลายคนถามอีกว่าจอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดที่ไหนนะครับอ่ะฟังผมไม่ดีนะ ผมจะพูด2รอบ รอบแรกพูดก่อนที่รถจะมา รอบที่2จะพูดตอนหลังที่รถออกไปแล้ว อ่ะขอพูดรอบที่1 109เนี่ยครับ อ่ะไล่ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยอ่ะกรุงเทพต้นทางครับกรุงเทพสามเสนบางซื่อบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิต อยุธยา ชุมทางบ้านภาชีท่าเรือบ้านหมอลพบุรี บ้านหมี่ ขอนึกแป๊บนึงครับ จันเสน ช่องแคบ้านตาคี หนองโพ นครสวรรค์ ปากน้ำโพ แล้วก็ชุมแสงนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วรถไปจอดทีนึงที่ไหนล่ะ รถไปจอดทีนึงที่สถานีบางบุญนาคตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พลมิดาม หนองตม พิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาด เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับขบวนนี้ วันนี้รถล่าช้ามา 46 นาทีนะครับ ก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะไปถึงสถานีเชียงใหม่เวลาประมาณสัก ตี 4:55 นาทีแล้วกัน ขอเดานะครับ ตี 4:55 นาทีที่รถน่าจะไปถึง ไม่ก็อาจจะไปถึงตี 5ตรงนะครับนะ มันเป็นแค่การคาดเดานะครับ ไม่ได้แบบเดาว่าเฮ้ยมันไปจอดนี่จริงหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่การคาดเดาเฉยๆรถเร็วของใครหลายๆคน <coughs> ผมจะขึ้นให้ได้เลย 109 กรุงเทพเชียงใหม่ ถ้าขึ้นครั้งแรกนะ ผมจะนั่งรถนอนเลย นั่งจากชุมแสงไปลงเชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นอาจจะจบม.6 ไปหางานทำก็ได้นะครับนะ รีวิวแน่นอนนะครับบรรยากาศ ผมไม่มีตั๋วนะครับ ผมเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรถไฟเนาะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจผมด้วย ผมเป็นวัยรุ่นอายุ 17 นะครับ ไม่ใช่ 20 30 อย่าเข้าใจผิดนะครับ รถกำลังมานะครับ 109 ถ้ารถอยู่ทางไกลอย่างเงี้ยเราสามารถข้ามได้ เพราะว่ารถกำลังผ่านเครื่องกั้นสี่แยกหนองโพนะครับ เนี่ยเราสามารถข้ามได้ แต่เดี๋ยวก่อน ในกรณีที่ว่า สมมติว่าลงมาถึงตรงนี้ แล้วคุณข้ามอย่างเงี้ย เนี่ยคุณวิ่งอย่างเงี้ยมีสิทธิ์มากๆ มีสิทธิ์อะไรล่ะ มีสิทธิ์ที่จะโดนรถไฟชนหรือเกิดอุบัติเหตุได้ ข่าวอ่ะมันอาจจะมีบ่อยๆนะครับรถไฟ อย่างที่ผมบอกถ้าการเกิดเหตุกับขบวนรถไฟเนี่ยผมตอบตรงๆเลยนะครับว่าสายใต้คืออันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็เป็นได้ เพราะว่าสายใต้คนมันเยอะ เยอะเท่าทุกภาคเลยครับ แต่สายใต้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย อย่างเช่น เมื่อวันก่อนชนวัวเสียชีวิต แล้วก็ไม่รู้ไปชนคนอีกหรือเปล่าหรือชนรถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสายใต้เนี่ยจะมากกว่าเขาเลย ส่วนสายเหนือสายอีสาน สายตะวันออกเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับโอเค มาแล้วนะครับ109รถเร็วยามนาตีไปถึงเช้ามืดนะครับเชียงใหม่ ตามกำหนดเวลาเนี่ยไปถึงตี 4:05แต่ในเมื่อรถล่าช้ามาแล้ว46 นาที ก็ไม่รู้ครับว่าพอออกจากชุมแสงไปเนี่ยอาจจะแค่30 นาทีกว่าก็ได้นะเวลามันปรับเปลี่ยนได้นะครับนะไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ที่เดิม อย่าง46รถมาเหลือ35อย่างนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าใครที่นั่งขบวนเนี้ยต้องทำใจจริงๆทำใจทำไมล่ะก็เพราะว่ารถล่าช้ามาทุกวัน นะครับ ไม่รู้สาเหตุเนาะว่ารถล่าช้ามาจากสาเหตุอะไรเหมือนกัน นะ ผมบอกแล้วใครนั่ง109ต้องทำใจดีๆเลย เพราะว่ารถแม่งล่าช้าทุกวัน เป็นไกด์นะครับพูดเที่ยวก็ได้ นะ เนี่ยวันเนี้ยรถล่าช้ามา46พรุ่งนี้อาจจะ50หรือ20นาทีก็ได้เพราะเราไม่รู้นะ คนเรามันไม่สามารถคาดเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ครับ มาแล้วนะครับผ่านวัดคลองระนงมาแล้ว นะ มาแล้วนะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ อย่าเพิ่งข้ามนะครับอันตรายนะ อย่าเพิ่งข้ามนะครับอันตรายนะครับ อันตรายนะครับบอกเลยถ้าคุณข้ามไปเนี่ยมีสิทธิ์โดนชนหรือเกิดอุบัติเหตุได้โอเคต่อมาแล้วนะครับ109ผู้คนอาจจะขึ้นเยอะไม่เยอะบ้างเป็นบางวันนะครับ น้าตอมทางขบวนนะครับ อัลสตอมนั่นแหละ อัลสตอมทางขบวนนะครับหมายเลขอะไรมาดูกัน อัลสตอม 4227นี่นะครับ แต่วันที่ไม่ได้พ่วงบมหสีน้ำเงินนะครับ พ่วงอันนี้มาแทน นี่นะครับกรุงเทพเชียงใหม่จะมีรถนอ2คัน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารในการรถสถานีชุมแสง
ดูตามตั๋วนะครับว่าคุณอยู่คันไหน
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำเรียนจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
ต้องดูตามตั๋วนะครับว่าคุณอยู่คันไหน
ต่อไปในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวที่ 109เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่
อ่ะ 109นะครับ เรามาดูป้ายกันนะครับกรุงเทพเชียงใหม่
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
109นะครับกรุงเทพเชียงใหม่ รถล่าช้ามาทุกวันเลย นะครับ โอเค รอผู้โดยสารขึ้นลงนะครับ นี่นะครับรถนั่งปรับอากาศแน่นอน ยังแดงอยู่นะครับยังแดงอยู่ จะมีพระไปด้วยนะครับเป็นหลวงพี่ หลวงพ่อ
โปรดทราบขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวที่ 109เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่
เนร มาครับ รอของนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะขีดส่งผู้โดยสาร สถานีปากนาสะพานหินพิจิตรแต่สถานีต่อไปสลับครับ
อ่ะ ได้เวลาออกครับ นี่ก็คือรถนอนนะครับ รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่ 2 จะพ่วงมา2คันนะครับ ตอนเป็น102จะไม่พ่วงนะครับ จะไปพ่วงใส่กระด่วน52แทน นะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทีนึงที่บางมูลนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมวิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนคนเยอะนะครับอุตรดิตถ์ศิลาอาดเดชชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูน ไปที่สุดที่เชียงใหม่นะครับ นี่นะครับโอ้โหสุดยอด คนขึ้นเยอะทุกวันนะครับขบวนนี้ไปช่วงหน้าหนาวนะครับคนก็เลยไปเที่ยวกันเยอะโอ้โห คันสุดท้ายแน่นมากโอเค ไปเจอกันอีกทีนึงตอนรถด่วนพิเศษหรือเราวิถีขบวน9นะครับโอเค รอดูได้เลยครับขบวน9ถึง51จัดให้แน่นอน